สวัสดีค่ะทุกคน ครูวรรณนะคะ ครูวรรณจากช่องครูวรรณ-Kanogwan ค่ะ ช่องที่ทำเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีการทำอาหาร และก็บางครั้งก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะคะ สำหรับวันนี้ครูวรรณก็จะมาทำอาหารค่ะ เมนูที่จะทำในวันนี้ก็คือ เมนูไก่ต้มซีอิ๊วค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีนะคะน่องไก่จำนวน2น่องค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ รากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยค่ะ ต่อไปก็เป็นเกลือป่นนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ อันนี้เป็นเครื่องปรุงรสนะคะ มีซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะ เราจะกินกับน้ำจิ้มค่ะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาต้มไก่กันเลยค่ะ เราจะเทน้ำเปล่าใส่ลงไปในหม้อนะคะ ใช้น้ำประมาณ 1 ลิตรค่ะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงนะคะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยใส่ลงไป ตามด้วยเกลือป่นนะคะ ครูวรรณใช้เกลือป่นประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้น ก็ใส่เครื่องปรุงรสลงไปเป็นซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสนะคะ หรือว่าซอสฝาเขียวค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ควรใช้น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไป ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ น่องไก่ ติดสะโพกลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ ด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ หรือว่า จนกว่าไก่ จะเปื่อยนะคะ ขณะที่ต้มนี้เราก็คอยดูนะคะ อย่าให้น้ำล้นค่ะ เมื่อน้ำต้มไก่ของเราเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใช้ทัพพีช้อนฟองออกให้หมดเลยค่ะ เพื่อที่ว่าน้ำต้มของเราก็จะได้ใสนะคะ แล้วก็ไม่มีตะกอนนะคะ ช้อนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าฟองจะหมดค่ะ เมื่อต้มไปจนครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะมาตรวจสอบดูว่าไก่มันสุกแล้วยังนะคะ หนังตึงแล้วค่ะ เราจะไปลองสับดูนะคะ เราจะมาลองสับดูนะคะ ใช้มีดสับลงไปปรากฏว่าเมื่อถึงกระดูก มีเลือดไหลออกมานะคะ แสดงว่าไก่ยังไม่สุกดีนะคะ เราจะสับให้หมดเลยค่ะ แล้วนำไปต้มต่อนะคะ จะได้สุกเร็วๆค่ะ เพราะว่า ใช้เวลาต้มนานหน่อยนะคะ คน รอรับประทานก็นั่งคอยอยู่ค่ะ สับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปต้ม อีกครั้งนะคะ เมื่อเราทดลองเอาน้ำราดปรากฏว่าน้ำเป็นสีแดงเลยค่ะ ต้องเอาไปต้มต่อค่ะ หลังจากต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นใส่จานค่ะ ต้มไม่นานค่ะ สับแล้วก็เอาไปต้มต่อนี่นะคะ มันจะสุกเร็วมากเลยค่ะ เราก็จัดใส่จานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูค่ะ ใช้ช้อนตักนะคะ ใส่ถ้วยแยกต่างหากค่ะ เสร็จแล้วก็ราดด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่ค่ะ ไก่ต้มซีอิ๊วนะคะ ใส่ปากเลยค่ะ หลังจากชิมรสชาตินะคะ เนื้อไก่นุ่มค่ะ เปื่อยกำลังดีนะคะ กินกับน้ำจิ้มเข้ากันเข้ากันค่ะ อร่อยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมทดลองทำดูนะคะ ไก่ต้มซีอิ๊วค่ะ ครูวรรณก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ